สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้ว Junxz สี่เก้า นะครับ ผมแต่งตัวเป็นลูฟี่ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ อืม วันนี้ผม
โอ้ยุ่งไหมคะ
ดูเลเวล
บอกเห็นเงียบอยู่
Oh my god
อัน
เยอะไหมครับ
อันโครงการนั้นเป็นอะไรว่าสิอะไรว่าเมื่อบ้าน
อืม แปดร้อยสิบหกนี่นาย
มีนาน่ะ
ใครอะ นายอยากตายเปล่า
บอก เออ
ตีไม่เข้าเลย
ใครอ่ะ
เอโยสเกโย
เออ จ้าจ้า
ฉันจะไปเป็นราชาโจรสลัด
เออบ่ได้ว่า ป้าในป้านางป้าป้าโอ้
ฉันเป็นราชาโจรสลัด
อันเอาเอาแต่ความสะดวกสะกอนจ้ะ
อัดอัด มั่ว
แล้วเพิ่นสิ
เดี๋ยวอีก ผมขอบอกข่าว
จ้ะจ้ะจ้ะ
ดีนะครับ อีก
เจ้าสิเวียเลย
หนึ่งถึงสอง เดือนผลยางก็จะตื่น
เออว่าแนวใด
ใครที่ใช้ผลยางอยู่ตอนนี้ก็
อ้าวแนวใดก็ว่าไปว่าบ่ได้เป็นว่า
ก็รอกันหน่อยนะครับ
เออเออ
ถ้าใครใช้ผลที่มัน
เออ
โลเกียอย่างผลแสงผลสโมกแบบนี้ครับ
เจ้านายจะเป็นแนวใด
ป้าทองหนูอยากกินไอติมแล้ว
ทำให้ตื่นได้แล้วนะครับ ผมจะไปตีแปดร้อย
เออ
ลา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 
ตุ้มจิกลับเบอร์
ไปไปตีแปดร้อยไปตีตัวแปดร้อย
เอาไอติม
เย่
ปล่อยพี่จุ่มพี่จุ่มละเมออยู่คนเดียว
ไปตีตัวแปดร้อยดีกว่า
ไปไปเอาไอติมว่าก็หลานลูกพี่โบ๊ท
นี่ครับผมเคลือบฮาคิเรียบร้อย
เออมื้อนี้เขา
ตุมบารมบอมบารม โอ้ เฮ้ยผมตายเฉยเลย What What the hell ทำไมเราตาย ผมไม่ยอมนะครับ ผมไม่ยอม ผมจะไปฆ่ามัน อย่า จาก อี พี แรก อี พี หนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมยังอยู่เกาะสวรรค์แต่ ผม ลืมอัด ผมเลยมาอยู่โลกสองคน ครับ ตูด ดีดีดี ดีดีดี เย่ ตายครับ งูมากครับ มันเป็นตดขี้แตก <laughs> ผลอะไรก็ไม่รู้ ผลหมู อุ้ยบูสุ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันตี บุ่มตายกากมาก อืม ผมเวลาชาโจรสลัดให้ได้เลย ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย วันพุช อืม อัดคลิปแบบบ้าๆบอๆ อืม ตายไปซะ ผมจะฆ่ามัน แล้วตัวนี้มันใช้อะไรเป็นอาวุธเนี่ย อึดมาก สำหรับใครที่อยู่โลกสามไม่ก็เยอะกว่านี้นะครับ ผมอยากปล่อยเขาให้ตาย อย่างพี่แป้ง ผมกะว่าเขาจะกากกว่าผม แต่ผมต้องเลเวลให้แซงเขาได้เลย ผมเลเวลน้อยกว่าเขาเยอะมากเลยนะครับ เราก็จะให้ถึงเก้าร้อยแล้วครับ ผมก็จะเท่าเขาแล้ว ผมก็จะ เอ่อ ผมก็จะ ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆ ต้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม แต่ผมยังไม่เลิกคลิปนะครับ อย่า Blox Fruits คือเกมที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับ ใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็อย่ามากดติดตามผมละกัน เฮ้ย Oh my god You kill me Are you kill me Like this
เอาน้องไปไหนลูก
I am ราชาโจรสลัด
เอาป้าแปลไม่เป็น ไปไหนนะ ห้องน้ำเหรอลูก
ยะไปไปโยสเกอร์สกีสโก
แต่ว่าอิ่มแน่เลย
เย โอ้ยโอ้ยเว้ยไปซีโตโอ้โง่มากครับ ไม่เก่งด้วย ผมต่อยหน้ามันแหละเดี๋ยวถ้าผมฟาร์มหมดผมปิดคลิปเลยนะครับ ตรงเนี้ยเนี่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 ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ลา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 เยโยสกิสเกิร์ส
ค่ะ Let's go
มันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย
Let's go
อือยาโยมัวมัวมัวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเค
วันพีซคือสิ่งที่ดีสำหรับผม ผมจะฆ่าเจ้านี่
ป้าป้าหวานดูนี่
เจ้าตูบ
จ้ะ
โอ้
อ้าวหยดแล้วนะรีบกินเร็ว
damage อย่างแรงครับ
ไม่ใช่หยด
ๆอะไร
แรงแบบแรงมาก
อันนี้คือน้ำแข็ง
Yes
ใช่ไหม
ใช่
sir โอ้ยยาง
โอ้ ย
จะ
คือน้ำแข็งเลย
ผมจบแล้ว อืม
อันนี้เปรี้ยวเฮ้ยมันไหม้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ว้ายเร็ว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 
กลุ่มโจรสลัด
อันนี้คือ เอาหมุนปิ้งได้เหรอ
อะไรเนี่ย
โอ้คิดว่าจะให้มันย่างกรอบโอ้ลืมลืมลืมมาเร็วรีบขึ้นรีบขึ้น
ทุกคนครับฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
อ้าวไหม้หมดแล้วไหม้หมดแล้ว
ผม เป็นทำไม่ได
เดี๋ยวลูกค้าไม่กิน้นะ
จ้า
โอ้ my god
ยังยังใช้ได้ยังใช้ได้
เร็ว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 ขึ้นมาขึ้น
ผมจะฆ่ามันให้แตกเลย
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห
เอาเลยผมไม่ปานีนะครับ
อุ้ยไม่เลยอ่ะ
กรอบพอดีเลยค่ะ
อืม ตายไปซะ
กรอบพอดีเลยกรอบพอดี
จะฆ่ามัน
กรอบพอดีเลย
ตุ้ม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 
อร่อยแซ่บ
มาเลย เฮ้ย เดสเกอร์โยจี
อร่อยแซ่บ
เอาอะไรอีกปิ้งดิ
เดสเกอร์โย
เอาอะไรดีนะ
หายไปแล้ว
เราเอาทุกอย่างอันเนี้ยเอาไปปิ้งเลยปะ
ได้
เนี่ยไอติมก็ปิ้ง
บัม
ไอติมปิ้งไม่ได้ละลาย
อารัม
อะไร
บัม
เออ
นี่เราเอาทุกอย่างปิ้งสิ
ตายไปซะ กระเด็นโอ้ไม่ไม่
เอา
ทุกอย่างปิ้งทุกอย่างปิ้งไม่ตรงนี้ทุกอย่างปิ้ง
ผมตายอีกแล้ว คราวนี้ผมไม่ปานีอันนี้จริงเลย
อ่าย่าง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 
อันนี้ผมไม่ปานีแล้ว
ย่างทุกอย่างไอติมก็ย่างได้
ใช่ไหม
เอาแล้วให้มันทอดเร็วหน่อย
ไอ้เจ้านักวิทยา
เต็มแล้วเต็มเตาเดี๋ยว
ไอ้ผลพระมาเพื่อ
ทอด
อย่าฆ่า
เดี๋ยวมันหายใจไม่ได้
เรานะ
ไอติม
ก่อยอีกทีหนึ่งดิ โอ้
ขนมรส
เฮ้ย ตีเราทำไมฮะ
ขนมรสส้ม
อ่า
เฮ้ย
โอ้พอแล้ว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 
อ๋อ เต็มพอดี
ก็เปิดไฟ
อืม
เปิดแหละ เปิดไฟ
จึ๊บโอเค
โอ้
เดี๋ยวได้แล้วบีบปึ๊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 บ อ้าวกลิ้งแล้ว
ทำไมผมฆ่ามันไม่ได้ คราวนี้ผมต่อยหน้ามันเลย อืม หมัดปืนกลนะ ถ้าไม่ตายนะผมไม่ปานีให้แน่
สงสัยป้าแปรงเสียแน่เลยขวดเลยละ เสียบ่อยซะเหลือเกิน
ฆ่าได้หกตัวเอง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอด
ฮึบชบ
ผิดช่องแล้ว
เออ เห็นไหม ผมไม่ปานีให้ละ
ไอติมก็ไม่ให้มีชมนะคะ
ตายไปซะ
อันนี้พริกไทย
บัม
พริกไทย
ไอ้ข้าชาคน ตายไปซะ
ป้าหวานมาเล่นไข่ของกัน
เอ้ยไม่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 
มิวจับก่อน
โอ้ย
ได้
หนูจะจับพวกช้อนส้อมนะ
เมื่อไหร่ผมจะฆ่ามันได้เนี่ย
ได้ อย่าลืมกินไอศกรีมน้ำจะเละนะคะ
อ่าโบได้ ไข่ไข่
อืม
อันนี้คือส้มไข่
อืม
ส้มไข่ส้มป้าหวานอะไร
ผมไม่ยอมละ
โซนไข่
เล็งพลัง ไป โอ้เย
ไข่มีสี่ฟอง
สเกอร์ยีโยน
แจม
โยจีเอ็นสเกอร์สกีสเกอร์
เร็วๆรีบแกะนะเดี๋ยวลูกค้ามาไม่รู้ด้วย
เย้ ครับแค่นี้แหละครับ
ได้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ลูกค้าจะมายัง
กด Subscribe กด
เกือบจะมาแล้วนะ
กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ เร็วแล้วค่ะนี่ไงเสร็จแล้ว